โอ้ย
แม่
ฮะ โอ้ย very stone ใส่เบิ่งดู โอ้ยอีหล่าเก็บได้หน่วยใหญ่บ่อ่ะเก็บใส่เอาเก็บใส่ปากเหรอ
Jeg har ikke bi.
อย่าย่างเหยียบนะ
Gullblomst.
อืม Kan du hjelpe meg? Plukke opp. Fordi her ferdig så mye.
Du finner gullblomster dine.
Ja.
Her, ja.
จ้ะอันนี้หมากลิบกำลังสุกจ้ะ เปรี้ยวเขาจะเปรี้ยวแต่วิตามินเยอะนะคะ เป็นจังไดน่ะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
บ่สมบ่ <laughs> แซ่บจังไดคือเฮ็ดจังซั่น
Mamma, Youtube.
อืม
Youtube.
แม่น้ำยาฆ่าเชื้อใส่ให้น้อง น้องสิได้อาบน้ำ
Mm, det var Ba, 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 ba. Huff, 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 huff.
สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ <laughs> หัวแม่ลูกอ่อนพี่น้องท่านได้อาบน้ำอยู่ เมื่อนี้น้องอาการดีเลยจ้ะพี่น้องอาการดีมากขึ้นแล้วเนาะ มองแก้มมองอีหยังเนี่ยก็ แผลมองที่แก้มนะที่เป็นแดงๆนะ ที่ เอฟ ซี เห็นแดงๆเมื่อก่อนนี้นั่นก็คือเขาเป็นแผลนะคะแล้วก็แผลก็เริ่มจางหายแล้วจ้ะพี่น้องแผลก็เริ่มหายแล้วเนาะแต่ก็ยังจะมีตรงแขนเนาะพี่น้อง แต่ละแม่บังกันนะ แขนฝั่งด้านนี้เนาะ ยังไม่หายนะคะแขนแล้วก็ ตรงขาเนาะพี่น้อง แต่ว่าแผลเขาเน่ะเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว แต่โชคดีโชคดีที่น้องเขา ไม่มีไข้นะคะแล้วก็ สาวแหล่ลงคลิปไปเมื่อวานเนี่ยสาวแหล่บ่ได้นอนเนาะอาจจะเว้าบ่ชัดเจนหรือว่าอาจจะพูดแบบเบลอๆเนาะคนบ่ได้นอนเบิดคืนเนาะพี่น้อง อึ๊บ ขาน้อง เออ เริ่มแรกนะหมอเขาวินิจฉัยว่าน้องน่ะอากาศร้อนเป็นแค่ผื่นคันแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เนาะหมอวินิจฉัยผิด เพราะหลังจากที่ไปหาหมอใหญ่ที่เมืองเยอร์วิกแล้วนั่นก็คือน้องแพ้พวกอ่า เขาเอิ้นนี่ยังคันบ้านเฮากับเขา พวกกันนะเวลาเฮาหอมเด็กน้อยเสียเวลาเราหอมหรือว่าเวลาพวกฝุ่นละอองเกสรอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้น้องแพ้พอน้องแพ้แล้ว หมอที่อนามัยเมืองโฮปเขาไม่ได้บอกว่าน้องแพ้พวกเกสรแค่เป็นผื่นคันไข่ เพิ่นก็เลยให้ยาให้ยาแล้วก็ให้ ข้อมูลมาผิดเนาะ เราก็ใช้ยาที่หมอให้มา น้องเขาก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ลามปลายจนติดเชื้อจากที่เป็นจุดเล็กๆตรงแก้ม จนกลายเป็นติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อไวรัส หมอเมืองเยอวิกเพิ่นส่งตัวไปยันดาแอลละ โมลุ่มนี่ล่ะพี่น้อง หมอเลยบอกว่าโชคดีมากเลยที่มาทันว่าสั่นค่าสั่นก็จะทำให้แบคทีเรียหรือว่าพวกเชื้อไวรัส เข้าไปในกระแสเลือดของน้องได้ซึ่งจะเป็นอันตรายมากโชคดีที่ไปทันเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวแหล่นี่สิสังเกตลูกว่า หลังจากที่หมออนามัยให้ยาให้อะไรแล้วทำไมลูกไม่ดีขึ้นมีแต่อาการ อา อาการเยอะขึ้นแต่ไม่ดีขึ้นเลย <laughs> ใครบอกผิดประการใดก็เว้าให้ เอฟ ซี ง่วงสาวแหล่ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ติดๆน้ำมือนี่นะจ๊ะวันนี้ก็จะพา ทุกท่าน ไปเก็บหมากสตรอเบอรี่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลายมือแล้วสาวแหล่ไม่ได้ไปเก็บเนาะไม่ได้ไปดูด้วยหลังจากที่นอนโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล เออสาวแหล่ลืมบอกนะจ๊ะพี่น้องนั่นก็คือเอ่อนอนโรงพยาบาลที่เยอวิกหนึ่งคืนเนาะหลังจากนั้นเขาก็เลยส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง อีกหนึ่งคืนร่วมเบิดแล้วสองคืนจ้ะพี่น้องนอนโรงพยาบาล ตอนนี้ผมเริ่มหล่อขึ้นแล้วครับ <laughs> ป่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาก้นน้อยนอนแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บหมากสตรอเบอรี่เพราะว่าสาวแหล่คิดว่าเขาน่าจะสุกเต็มแล้วเนาะ สวัสดีครับป้าป้าแม่แม่คุณยายทั้งหลายเหรอลูก ตอนนี้ผมอาการดีขึ้นแล้วครับไม่มีไข้ครับ สาวแหล่ต้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงน้องนะคะที่ทักมา ทางไลน์หรือว่าทางเฟซส่วนตัวเนาะเป็นห่วงน้องสาวแหล่ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ฮักที่เอ็นดูฝรั่งน้อยอุดรเด้อจ้ะแล้วก็ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวสาวแหล่เนาะพี่น้อง อ้าว <laughs> จ้ะอันนี้หมากลิบกำลังสุกจ้ะ เปรี้ยวเขาจะเปรี้ยวแต่วิตามินเยอะนะคะ เป็นจังไดน่ะ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
บ่สมบ่ <laughs> แซ่บจังได๋คือเฮ็ดจังซั่น <laughs> เอากินกับน้ำพริกแซ่บจ้ะพี่น้อง
Du kan กิน
ไหน
Mm. Ikke der. Nei, den, nei. Ja. Mm.
ได้ยังยังเหยียบ
Mamma. Pappa, se! Se, se!
Ja, ser den.
Kan jeg bruke den også? Den og den. Oi, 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 oi. Oi.
เธอคือบ่เก็บ เก็บเอาไหมนั่นนะ เอ็น่ามาเก็บเอาหมากสตรอเบอรี่ โอ้ยแดงเต็มเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง มามาหา มองอยู่ขา ขาเธอน่ะนะ
Oi.
Ikke spise den der, Lina.
Oi! Og den også. Pappa sa ikke klokken! Den. Mamma, se!
อืมอันนี้บ่เข้าไปบ่เข้าไป นี่เก็บเอาอยู่นี่อยู่ขาหน้านี่
Mm.
นั่นเหยียบแล้วน่ะนะเสีย
Slangen liker å bo her.
Det har også borte der husen.
Ja.
Mamma har borte også husen.
อืม
Hæ? Pappa.
อ่ะ อันนี้สกรูตเบิ่งด้วยบักใหญ่ กินดูบัดนี้แซ่บบ่ หันหน้ามา ใส่ หอม หอมเป็นตะนายเลยพี่น้อง กินก็หอมมากหอมหวาน อุ้ยเอาดูสปีซะ
Yeah, spise en. Before, when I was a small boy, we took took this and like this, and when we pick up berries, we
ตุน ตุนเย็นจ้ะ
Mamma, kan jeg begynne?
มาพี่มาพี่มาเก็บหมากสตรอเบอรี่พี่ สวัสดีค่ะก่อน
Ikke.
ยกมือไหว้น้ำ
Ikke.
วางลงก่อนบ่ได้บ่ลูก
Nei.
วางลงก่อนสวัสดีค่ะสวยๆแง่หน้าไม่แม่เบิ่งกันนะคนสวย สวัสดีค่ะ
Ikke. Åh!
มาเก็บหมากสตรอเบอรี่นะแม่
Ok.
อืมพี่น้องบ่ได้มาเก็บหลายมื้อสุกเต็มเลย มาพี่มาทางพี่
Mhm.
เห็นบ่นี่หน่วยบักใหญ่นี่
Mhm.
ฮะอีหลาเห็นบ่พี่
Nei, nei, nei!
ใส่ อ่ะเก็บเก็บมาใส่
Å, jeg kan ikke. Jeg kan ikke.
Beautiful.
Det, det har, det har gult øye. De blomstene der.
Se.
That's not so good for this tree. Better for uh,
เหรอ อุ้ย น่ามาเบิ่งพี่ อ๋ออันนั้นมันสุกแล้วบ่ลูกเก็บไปลูก นั่นหน่วยหนึงอะ นี่นี่
Mhm.
ว้าวใส่หมวกคือแต่อุ้ย
Se.
Pappa, se.
Å, veldig fin, Elina.
มาค่อยๆมันสิซ้ำมาพี่
Mamma, se, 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 se.
ใส่โอ้ยอย่ามามาเส
Ni. Kan jeg dukke opp?
น่ามาเก็บเอาพี่พี่มีแต่หน่วยใหญ่น่ะ
Nei, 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 nei.
เออ
Mhm.
นั่นนั่นเห็นบ่นั่น
Ni.
โอ้ยอย่าโยนแห้งแม่ค่อยๆโอ้ยนั่นให้สุก
Nei, se.
เออเออโอ้ยเดนดาฟิน
Å, nei, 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 nei.
เออเออแม่เห็นแล้วนี่นี่เอาดีก็นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
Mhm.
สองหน่วยนี่อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนมันสิซ้ำ
Så vi cut grass again.
โอ
Pappa, se telefonen.
้
Veldig fin, Elina.
Og se den.
อุ้ยกัดดีๆมันสิ
Elina spiste den.
<laughs> มันสิออกหน่วยแก้วว่องอันนี้ไว้ก่อน
Mm.
Mm.
อุ้ยอะเก็บเอา
Hva?
อุ้ยเอ็น่ะ
Ui.
ให้ป้าป้ากินด้วย
Pappa på. Mm. Takk, takk. Mm.
น่ามาเอาด้วยนี่อาหยิบเอาด้วยนี่เอาไปยังน่ะ
Pass på ikke tråkke på den, Elina.
Nok en.
ฮะ
Nok en.
นกกิน
Mhm.
นี่ได้สองหน่วยเลยนะเอาเก็บเอาอีกหน่วยนึงหาแม่ตาเอ้ยตา
Ah. Det er fin, pappa.
Ja, den er ikke helt ferdig.
เอาใส่
Den må være rød.
ดันหาแม่วิดา
Den.
อ่ะเอาใส่
Den er ikke ferdig.
Den, den er ferdig.
Å, nei, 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 nei.
เออเอาใกล้ๆก็ลูกเก็บลองนี่เกิน
Hæ? Gul blomst. Ja.
อืม Kan du hjelpe meg? Plukke opp. Fordi
Ja.
her ferdig så mye.
Bare tror jeg Lina kom ta meg. Du finner gul blomst, Lina.
Ja.
Ja, her, ja.
Jeg lager mat til planten min.
Mhm.
Og denne er datteren min. Åh. I said, go away! Go away! Go away!
เอาหน่าคือบ่มาเก็บซอยแม่ ไม่ต้องเสียเงินซื้อเนาะ น้องอันเนี้ยรับเด้อจ้ะ พี่เนยก็เลยนั่งเฝ้าน้อง
Den er ikke helt ferdig, den.
แล้ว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  อ่าเย่ โอ้ อ่ะเราไปดูสิจ้ะอ่ะอ่ะ
แซ่บ ยะ
Nei.
เก็บเสร็จแล้วจ้า โอ้ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดกระป๋องบักใหญ่เด้อพี่น้องนี่ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเนาะแต่ว่าจะเก็บพ่อกิน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บใหม่ พูดอะ บอ เต็มเลยจ้า เก็บบ่เบิดจ้ะพี่น้องด้วยสุกหลายอยู่แต่ว่า เก็บกินซ้ำนี่ก่อน แล้วพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเราค่อยไปเก็บอีกเนาะ ด้วยเขาอาจจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่า หวานนะพี่น้อง เพราะว่าปลอดสารพิษ สดๆจากต้น บ่ต้องเสียเงินซื้อ อืม อืม ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์ กด subscribe นะเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวแหล่เนาะ สาวอีสานอินต่างแดน สาวแหล่สิฟ้าไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย